ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
อยุธยาล่มแล้ว
ฮะ ฝันไปเหรอ
ตื่นได้แล้วอาหารเช้าเสร็จแล้ว
คุณปู่คะคุณแม่ของตะวันให้เอาไข่ไก่สดมาให้ค่ะ
หืม ดูเหมือนว่าเมฆจะฝันถึงช่วงที่กรุงศรีอยุธยาล่มสลายแล้วละมั้ง
ล่มสลาย กรุงศรีอยุธยาที่สวยงามน่ะเหรอคะ
อืม ใช่ลูกเพราะเกิดศึกสงคราม
สงครามนี่ไม่ดีเลยนะครับ มีแต่ความสูญเสีย
ตะวันไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย ตะวันสงสารคนสมัยนั้น
มันเป็นอดีตไปแล้วพวกเราที่อยู่ในปัจจุบันมีหน้าที่เรียนรู้และศึกษาสิ่งที่เกิดขึ้นนำบทเรียนมาปรับใช้เป็นประโยชน์กับปัจจุบันเขาเรียกว่าวิชาประวัติศาสตร์ยังไงล่ะจ๊ะแต่หลานไม่ต้องเสียใจไปหรอกเพราะหลังจากนั้นไม่นานก็มีจอมทัพผู้เกรียงไกรผู้หนึ่งท่านได้นำทัพพลทหารกล้าทั้งทัพบกทัพเรือไปรวบรวมผู้คนที่กระจัดกระจายเป็นชุมชนต่างๆให้รวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สถาปนาศูนย์กลางแห่งอำนาจขึ้นใหม่แทนอาณาจักรอยุธยาที่ล่มสลายในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ภายใต้ชื่อกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร และท่านผู้นั้นก็คือพระเจ้าตากสินมหาราช
นอกเมืองจันทบูรสองเดือนหลังกรุงศรีอยุธยาล่มสลาย
เนี่ยเหรอทหารกล้า ทำไมดูเหนื่อยล้ากันจัง
อย่าพูดเสียงดังสิเมฆ พี่ๆเขาพักผ่อนอยู่
พระยาจันทบูรสั่งลั่นดานปิดประตูเมืองเตรียมรับมือแล้วพระเจ้าข้า ด้วยเห็นว่าชัยภูมิที่ตั้งดีกว่า จึงไม่ยอมออกมารบ แต่หากทัพขุนหลวงตากล่าถอยเมื่อใดข้าศึกจักล้อมตีได้หลายทางเพราะชำนาญพื้นที่ แต่หากตั้งทัพประจันหน้ากันต่อไปฝ่ายแล้วก็จะขาดเสบียงอาหารทหารที่ไร้เรี่ยวแรงก็มีแต่จะถูกโจมตีเอาตามใจชอบ
เราจะตีเมืองจันทบูรณ์ในค่ำวันนี้ศึกครั้งนี้ต้องชนะเท่านั้นเมื่อไพร่พลกินมื้อเย็นแล้วเสร็จสั่งนายไพร่ให้เทข้าวปลาอาหารที่เหลือทิ้งให้สิ้นปล่อยหม้อข้าวหม้อแกงอย่าให้เหลือเราจะไปกินมื้อหน้าด้วยกันที่ในเมืองในวันรุ่งพรุ่งนี้ถ้าตีเอาเมืองไม่ได้ในค่ำวันนี้ก็ตายซะด้วยกันทั้งทัพ
พี่พี่เทข้าวทิ้งทำไมไม่เสียดายเหรอ
หม้อข้าวหม้อแกงก็ทุบทิ้งหมดทำแบบนี้ทำไม
พวกเราทุกคนปลงใจแล้วว่าถ้าต้องปราชัยในคืนนี้ ยอมอดตายเสียดีกว่าศึกชิงเมืองครั้งนี้จะแพ้ไม่ได้ ลุกเลยบุกบุกบุกเลย
สู้ๆนะคะทุกคนขอให้ชนะนะคะ
เข้าใจแล้วพระเจ้าตากสินทรงสั่งให้ทหารทุบหม้อข้าวหม้อแกงจะได้ฮึกเหิมเพราะรู้ว่าจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาด
พระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชต่อแผ่นดินของเรามีมากล้น ทรงรวบรวมผู้คนที่กระจัดกระจายเป็นชุมชนต่างๆให้รวมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทรงสถาปนากรุงธนบุรีขึ้นเป็นศูนย์กลางมาแทนกรุงศรีอยุธยาที่ล่มสลายไปทรงพระปรีชาสามารถในการรบทั้งทางบกและทางเรืออีกทั้งยังทรงปกป้องบ้านเมืองจากการรุกรานของข้าศึกในยามที่แผ่นดินเพิ่งจะฟื้นตัวจากภัยสงคราม ตลอดระยะเวลาที่ทรงครองราชย์กว่า สิบห้า ปีด้วยพระอุตสาหะและความกล้าหาญ
ย่า
นี่นายเมฆ
เฮ้ย
กำลังคิดเรื่องวีรกรรมทุบหม้อข้าวอยู่ใช่ไหมไม่ต้องเลียนแบบเลยนะ
เฮ้ยไม่ทำหรอกน่ะไม่ได้จะไปรบสักหน่อย
เปรียบเทียบกับการทุบหม้อข้าวถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วก็ต้องเด็ดขาดแน่วแน่ทำจนกว่าจะสำเร็จเด็กๆเอาแนวคิดที่ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะเช่นการเรียนหนังสือยังไงล่ะถ้าตั้งใจจริงแบบสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชต้องสำเร็จแน่นอน
การผจญภัยวันนี้เหนื่อยมากเลยนะ แต่ก็ทำให้รู้สึกฮึกเหิมยังไงก็ไม่รู้จริงด้วย เวลาที่เจอกับปัญหาถ้าสู้ไม่ถอยก็จะเอาชนะได้บ้านเมืองของเราต้องการคนแบบนี้เยอะๆ เพราะการต่อสู้ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทำให้ประเทศไทยเรากลับฟื้นขึ้นได้ใหม่ ถ้าไม่มีท่านก็ไม่รู้ว่าประเทศไทยจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้หรือไม่ เราต้องเรียนรู้จากความกล้าหาญมุ่งมั่นของท่านถ้าตัดสินใจทำอะไรแล้วต้องทำจนสำเร็จ ฮะ ใครทุบหม้อข้าว โอ้เอ้ยแก่นแก้ว
ตะวันดูรายการทีวี เขาบอกให้เขียนเรื่องความส่งประกวดเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพ แต่ตะวันไม่เคยไปกรุงเทพเลย
ตรงนั้นที่เป็นวังของในหลวงที่อยู่ติดกับวัดพระแก้วเรียกว่าอะไรนะคะคุณปู่
อืม อืม พระบรมมหาราชวังจ้ะ
เก่งมากแก่นแก้ว นี่มันแผนที่ของกรุงศรีอยุธยานี่
อืม
พวกเจ้าเป็นใคร เหตุใดจึงมาซุกซนบนเรือนของข้า